โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ อยู่กันใน WarZ Serve Infestation The NewZ หรือ Serve NewZ นั่นเองนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแท้ใน Steam มาทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็มากับโหมดเก่าที่เรารักนะครับโหมดเดิมของผมก็คือโหมด Battle Royale วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนคอนเทนต์หลักๆก็ไม่มีอะไรก็คือจะเอาแชมป์แหละเอาง่ายๆทุกคนแต่วันนี้ก็กดมารอบแรกนะครับมีปาร์ตี้สามคนถือว่าโอเค มาลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับการมีปาร์ตี้เพราะว่าหลังๆเนี่ยคนดูเห็นว่าผมเริ่มกดกับแบบว่าลองสุ่มหาปาร์ตี้ดูใช่ไหมเพราะปกติเนี่ยผมจะโซโล่อย่างเดียวแต่แบบว่าหลังๆเนี่ยเออขอลองที่แบบเลือกที่จะลองสุ่มแล้วเชื่อใจคนในปาร์ตี้ดูแล้วกันนะครับว่าเออจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้แชมป์มานานนมมานมนานนมยานมากนะทุกคนแบบว่า <laughs> พูดเหี้ยเลยเนี่ยอยู่แบบไม่ได้แชมป์มานานแล้วทุกคนจึงแบบว่า โหยหาทุกคนพอคลิปล่าสุดที่เล่นนี้ก็เป็นล่า airdrop ใช่ไหมแล้วก็ได้ airdrop สมใจอยากนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ของดีๆแล้วก็ตายบ้างก็มีเก็บบ้างเก็บบ้างแล้วก็ตายอะไรอย่างงี้นะครับก็นั่นแหละอืม ไม่ค่อยสมหวังเลยนะครับ แม่งเลยเซ็งทุกคนชีวิตนะครับวันนี้ก็ไปดีกว่าดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามแล้วก็ขอแจ้งอีกรอบนึงเผื่อใครไม่รู้นะครับใครอยากติดต่อคุยกับผมแชทเพจคุยงานหรือเรื่องต่างเนี่ยเพจเก่าของผมที่คนติดตามหมื่นกว่าใน Facebook อ่ะมันบินแล้วนะครับใช้ไม่ได้ทักไปก็ไม่ตอบนะก็คือ กูไม่ได้ด้วยทุกคนยังไงก็ติดตามเพจใหม่ของผมด้วยนะครับผมแปะไว้ใต้คลิปเพจใหม่ของผมมาทุกคนนะก็ฝากติดตามเพจใหม่ผมด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ขออนุญาตถอดแบตถอดแบตก่อนไปดึง อ่าเล่นปืนนี่แหละนะครับแล้วก็ กระสุน ขอ skin นี่ผมมี skin เดียวนี่หว่าโอ้โห skin แม่งมันก็สวยแต่คือแบบ ตาเยอะมันหลอนๆนะเอาไปเอามาตอนแรกมันมาใหม่ผมชอบมากเลย skin เนี้ยชอบมากเลยจริงๆเพราะว่ามันแบบแปลกๆเลยนะครับ skin คนดูอ่ะมันชื่อ skin อันเนี้ยอะไรวะจำไม่ได้เออช่างมันเถอะแต่ผมว่าแรกๆคือผมชอบมากเอางี้ดีกว่าตอนนี้คือเริ่มหลอนๆแล้วนะครับเอาไปมาเริ่มหลอนๆ จะถอดแม็กไปใช้ skin ออกเฉยเลย เพื่อนเจอคนเหรอหรืออะไรบอกกันทีเพื่อนเจออะไรทุกคน ไม่รู้อะแป๊บนึงนะครับมันเปิดไปไม่ได้ <laughs> เพื่อนบอกกูจะบอกมึงยังไงเปิดไปไม่ได้นรกนะครับโอเคโทษที เล่นทายดีกว่าทุกคน เพื่อนปิงโอเคเจอคนเจอคนเจอคน สวยนาอย่างเงี้ยเจอคนก็สวยนา ในกูดังทุกคนเจอแล้วนะครับตำแหน่ง ขอใส่อันนี้แบบเอาเท่นะมีปีกกันทุกคน หลังเข้านรกไอ้เหี้ยโดนหลังกลับ กดผิดจะกดจะกดยาไปกดเหี้ยอะไรกู เมื่อกี้เราตายได้คือบุญมากนะเพื่อนเหมือนกระสุนเขาไม่พอหรือปืนเขายิงไกลไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่คือไม่ตายอ่ะเอาง่าย บุญมากๆ แล้วกินน้ำอันนี้รู้สึกว่าจะไม่เพิ่ม กินน้ำนี้จะไม่เพิ่มยาไม่เพิ่มเลือดนะครับถ้าไม่ใช่ขนมแบบว่าใหญ่ เหี้ยแล้วไงล่ะ แล้วมันก็เป็นสิมันอีกไกลดีมันมาใกล้ละ ทุกคน หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนกูนี่หมดแล้วไม่เหลือใครแล้วเหลือกูผู้เดียวชิบหายอะ เฮีย มีโคยแล้วไง อะโคย ผี อีก ทุกคน ทำได้แค่อย่างเดียวตอนนี้คือหนีสุดชีวิต อยู่ก็อยู่เดี๋ยวมันผมว่าน่าจะใช้เวลาในการดมของอะคือ ดูหน่อยนี่นอนส่อง เฮ้ยมันไม่ไม่เห็นมันเก็บของคนนี้วะหรือมันเก็บอีกฝั่งนึงอยู่หรือมันไล่ผมอยู่ไม่รู้นะครับก็ไปดีกว่าตอนแรกว่าจะนอนดูมันเก็บของว่ามันเอออยู่กี่คนแต่เมื่อกี้ไม่เห็นมันเก็บของตรงอีกฝั่งหนึ่งกับตรงที่เพื่อนผมตายเลย ตอนแรกอะ ไม่รู้อาจจะไล่ผมอยู่ก็ได้ทุกคนเพราะแล้วคือ อ้อมสุดแล้วก็หนีสุดเลยดีกว่านะครับ ถึงแม้มันจะอุ้ยยังอยู่ในวงอยู่นะครับ เฮ้ยที่กูตายหมดเลยอะอะไรอะโอ้มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้เพื่อนผมที่มันตายคนสุดท้ายเนี่ยทรงมันเหมือนจะแบบเอาตัวรอดได้นะเหมือนจะแบบเออเป็นงานอ้อมไปดัก ไม่รู้ว่ามันโดนหล่อยหลังหรือเปล่านะครับแต่คนแรกนี่นั่นแหละมันซวยอะจริงๆคือ <laughs> ที่ผมมันต้องมีคนตายคนนึงเพื่อเปิดจุดอะเพราะว่าไม่รู้เลยว่าใครมาจากไหนอะไรยังไงใช่ปะ เหมือนไอ้ข้างหน้าตอนแรกผมมันมีสองคนป่ะในใน market อะ เป็นคนละตี้กับข้างหลังไอทีป่ะหรือตี้เดียวกันวะไม่รู้ว่ะ เพราะข้างหลังก็ เห็นไม่รู้ว่าหนึ่งหรือสองเพราะเมื่อกี้ไอ้ตัวที่เพื่อนที่บอกว่ามันเอาตัวรอดได้อะแม่งก็โดนหล่อยอย่างตายงงเหมือนกันดูจากไหนเพราะมันก็จ้องจ้องหาอยู่ นี่บอกแหละ ตีนี้ก็ถือว่าเป็นงานนะครับตีผมอะโอเคอยู่แต่ ใครมันจะรู้อะเออ <laughs> จะโดนตรงไหนนะครับแม่งเอ้ยเฮียไม่กูตาย เนี่ยกินอันนี้ได้น้ำได้เลือดห้าเปอร์เซ็นต์โอเคเออได้น้ำกินน้ำก็ได้เลือดนี่หว่าได้ห้ากับสิบโอเค Energy Drink ได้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  stamina น้อยแต่เลือดเยอะกว่าอันนี้ stamina เยอะแต่เลือดน้อยห้ากับสิบ นิดหน่อยทุกคนแต่ผมว่านี้ดีกว่าเพราะว่ายังไงน้ำวิ่งเรารู้สึกว่าใช้หมดยากนะครับในโหมด Battle Royale เนี่ยหมดยากมากจริงเพราะแล้วคือผมว่าเก็บ Energy Drink ดีกว่านะครับปั๊มยา บวกอันละสิบอันสิบเนี่ยสองอันนี้ก็เท่ากับยาดีๆชิ้นหนึ่งแล้วนะทำมาเล่นไป เยอะ เหลือสิบแปด player แล้วแต่ของคือบอกเลยว่า <laughs> ดีจริงที่เก็บปืนพวกนี้ไว้ไม่ทิ้งนะครับเมื่อกี้คือแบบกะว่าจะคัดปืนทิ้งให้มันช่องดูโล่งๆนะครับแบบสบายหูสบายตานะครับ เฮีย เดี๋ยวจะเชื่อว่าต้องกลับมาแบบอะไรอย่างงี้ ตอนตีผมมันก็ออกไปหามแล้วนะครับทุกคนมันทำอะไรไม่ได้อะมัน <laughs> ที่ผมอย่างว่ามันซวยว่ะคนแรกเปิดจุดตายไปยอมตายไปกะว่าเออเหลือสองคนอาจจะแบบพอ comeback พลิกเกมได้ จะมาตายจากกันไปอีก พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขอดอมหากระสุนไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่ามัน ไม่พอว่ะ ยาด้วยโอเคได้ยามัด เจออะไรเก็บไปหมดตอนนี้ยัดยัดมันกระถายไปก่อน ยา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 ยียี แม่ซักผ้าคุณยายสาผม มีปืนยิงผีอยู่แบบหมายถึงว่าปืนเคลียร์ผีทุกคน เจอละคนหนึ่ง แตกไปหนึ่ง ชิบหายเลยที่กระสุนไม่พอคุยเลย เหลือแม็กเดียว มีเกาะแดง ที่ผมว่าถ้ามันจะอ้อมนะ ขวามันได้อ้อมได้ อ้อมได้แค่ซ้ายหรือว่าจะอยู่คนเดียวด้วยซ้ำทุกคน เชี่ยกูกดตี้เหมือนกูกดโซโล่เลยวะ ถ้าผมต้องกลัวกลัวแค่ทางนี้เว้ยกับข้างหลังนี่มันจะเข้ามา แต่วงบีบแล้วนะครับ Energy Drink สวยสกะอุ้ยแมงมาแมงมา เฮ้ย ผมว่าผมหลบแล้วไม่ใช่เหรออ๋อไอ้เหี้ยเราไปมีเสานะครับเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนผมผมพยายามหลบแล้วเว้ยโอ้โหกระแพงพลาดเลย รู้ตำแหน่งหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับถือว่า ตาแรกแพ้คือวอร์มอุ้ยไอ้เหี้ยอ้างเลยเนี่ยนะครับ <laughs> อย่างนั้นก็มีคิวติดมาติดมือแต่ขู่เหลือตี้เยอะมากครับเหลือเจ็ดคนแน่ปาร์ตี้นะครับ แต่ตี้กูก็ชิงกันไปเร็วก็อย่างที่บอกไปครับมันจะโทษตี้ว่าตี้เล่นโง่ไม่ได้เพราะเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกว่าตี้เราเล่นดีนะแต่คือมัน มันซวยอ่ะ <laughs> เคาะตี้ใน market ชิวๆเจออะไรก็ไม่รู้นะครับข้างหลังเมื่อกี้ใครจะคิดว่าจะมาอีกนะครับ แต่เมื่อกี้ผมว่าแล้วมันต้องมีตี้เว้ยมันยังไม่ออกเห็นไหมศพมันยังอยู่เว้ยทุกคนถ้ามันออกคือศพมันจะหายแต่เมื่อกี้ศพมันยังเฝ้าอยู่แบบว่ายังอาฆาตแค้นอยู่ ดูทรงแล้วแม่งน่าจะแบบเล่นใน Discord เดียวกันเพราะแม่งแจ้งตำแหน่งเพื่อนนะครับ พอเมื่อกี้ก่อนตายยังไงมันก็ mark ไม่ทันนะครับซึ่ง ถ้าคนตายแล้วก็ mark ไม่ได้ไงแสดงว่ามันน่าจะเล่นคุยกัน Discord มีดิสคง Discord ที เอส สื่อสารกันนะครับตี้เมื่อกี้มันเลยรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้เว้ยเฮีย คือแม่งพูดไม่ทันคำเลยว่าแม่งไม่น่าอ้อมขวาน่าจะอ้อมแค่ซ้ายไอ้สัตว์แม่งอ้อมขวามันอ้อมเนินเขาทุกคน ได้ยินเสียงปุ๊บกูรีแล่นเลยแล้วเมื่อกี้คือแบบ กะว่าจะโผล่ไปยิงแล้วก็ถอยแต่เมื่อกี้ถอยแล้วครับแต่คือถอยไม่สุดนะครับตายเองครับพลาดเอง นรก มีตี้ไหมไม่มีโซโล่นะเว้ย ระหว่างนี้ก็รอรอรอปาร์ตี้ทุกคนรอปาร์ตี้ผมว่าไม่ต้องรอไหมลองโซโล่ดูไหมเพราะว่ารู้สึกว่าถ้ามีปาร์ตี้แล้วแบบ ดูห้าวๆอ่ะทุกคน <laughs> มาโซโล่แม่งเลยนะครับ แต่ผมอยากจะแบบว่าให้มันแบบมันมีแบบให้ปุ่มแบบว่าเราสร้างปาร์ตี้เองอ่ะคือถ้าใครไม่มาก็โซโล่อะไรเงี้ยมีปะวะ อยากได้แบบนั้นแบบว่าเออ ขอเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เองคนจะมาก็มาไม่มาก็โซโล่อะไรเงี้ยทุกคน <laughs> แม่งเอ้ย มา คนดูดิกูเจอคนในตี้เก่ากูไหมนี่อะเจอแล้วหนึ่งคนไอ้ห้าหกนะครับกูจำชื่อได้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าใคร แต่เจอตี้เก่าอยู่คนหนึ่งนะครับอันนี้มัน <laughs> แสดงว่ามันตายคนแรกแล้วจะมารอห้องคนแรกๆเลยมั้งเนี่ยรอเล่นตรงนี้แรกๆเลยบอกว่าเออตายเร็วรอเล่นน้อยคอยนานอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย ชีวิตน่าสงสารชิบหาย ลม ลม โดน เฮ้ยลม แม่งยิงไม่โดนเอ้าตีเก่ากูดิโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย โปปะดิไอสัตว์เอาปิงปิงไม่ใช่โป เฮียนั่นกูหลอนเลยนะครับ แม่งลอยอยู่ๆก็ลอยได้นะครับ เก่งหมดวอร์มไหมหมดหมดเล่นจริงไม่ได้ยิงขอมาเก่งหมดวอร์มแล้วกันนะครับ อุ๊ยตัวฟรี เฮ้ย ตายซะกูเนี่ย ตายคนยิงไม่โดนไอ้นี่เหมือนกูดิทรง ทรงดีแต่เหมือนกูดิยิงไม่โดนนี่ อุ้ยเกิดเต็มเลยเหี้ยใครเล่นก็เล่น เอ้าไอ้เหี้ยนี่คุมกำเนิดกู ไอ้เหี้ยต่างคนต่างยิงไม่โดนหาจัด ยกซ้ายยกขวาก็รอดละ ยิงผมไม่โดนนะแค่ยกซ้ายยกขวาพอละนะครับชาร์จสไนง่ายๆ โอเค โปรเทคนานเหลือเกินมึง เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกูดิกูช่วยมึงนะนี่ลูกซองข้างหลังอะ ตายซะมึง สาช่วยนี่แหละคุณแผ่นดิน นี่สัตว์ตายซะ มีคนหนึ่ง มาปั๊มยาด้วยอยากเป็นปืน ห้าสิบสามวิทุกคนจะเริ่มแล้วนะครับ มา พอมาทุกคนตานี้บอกว่าจะแบบ ไม่อันดับดีก็ขอให้ได้คิวเยอะกว่าเดิมอะเพราะเมื่อกี้ได้ที่ได้ที่เจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็คิวให้คิวเดียวนะครับแม่ง เจอเป็นปาร์ตี้เลยศาสตร์ เจอปาร์ตี้ไม่ว่าไปจะไปหันสวนยิงเขาเฮ้ยลืมไปหลบยังไม่มิดนี่หลบหลัง <laughs> หลังเสาเสามันเป็นเสาเล็กนิดนึงอะเสาแบบว่าเสาเสารถอะครับทุกคนเสาแจ้งสัญลักษณ์รถอะ ป้ายสัญเออป้ายจราจรเออสัญญาณจราจรป้ายสัญญาณจราจรนะครับป้ายจราจรเออเฮียเสาอะไรวะละ หลอนเลยคิดคำพูดไม่ถูก มาสิบสี่วิ จะเริ่มละ ชีวิต มา มาเว้ยถ้าตาดีแชมป์นะ ไอ้สัตว์ solo player คีโต ตามเบอร์สตีม ชิบหายละ เกิดเมืองไอ้เฮียนี่แบบโอ้ เตรียมลาจากกันรวดเร็วเลยทุกคนบอกเลยว่าเมืองเนี้ย แม่งไม่มีทางที่จะมีกูคนเดียว ไม่มีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งร้อยทั้งร้อย ใช่อร่อยทั้งพันเลยไหมล่ะ แล้วคือถ้าแม่งเล่นแบบสายแคมป์แล้วอยู่เมตี้แม่งซุ่มฟังเสียงผมผมก็ตายครับ ชีวิตเหี้ยเจออะไรอย่างงี้เนี่ย ยามีแค่น้ำ ต้องรู้ว่าลุ้นว่าใครจะเห็นใครก่อนนะถ้าเห็นก่อนก็คือนั่นแหละก็ดักก่อนนะก็ได้เปรียบอะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ ยังไม่เห็นหมาสักตัวเลยนะครับ ถ้าว่ายคนอย่างนี้กูว่ายแล้วไอ้เหี้ย มีปุ่มดำน้ำไหมวะ ปืนนี้ไม่คิดจะเล่นเลย กูจะ drop กูจะ drop ปืนอ๋อได้น้ำ drop ไปได้ ก็ว่าอยู่มันบังคับเปลี่ยน skin วะ ในน้ำมัน drop ปืนไม่ได้นะครับ เพิ่งนะ อ่าใช้ skin คืนก่อน ผมเตรียมไว้เพื่อจะเล่นกับปืนอื่นนะครับ ส่วนปืนนี้กูยังไม่มี skin นะที ไม่ไม่ไม่ drop ให้ ตกไอ้ <laughs> ตก กลับที่เดิมกลับที่เดิม โอ้ยมันไกลนะครับ ถ้าผมอาบอาบว่ายน้ำแอบตรงนี้มันจะรอดหรอวะทุกคนต้องเราดูวงไว้เออถ้าแอบไปน้ำเป็นไงวะ เออน่าสนใจว่ะ น่าลองนะแอบไปน้ำอะ แอบตรงใต้ทางขึ้นอะผมว่ามันเนียนอยู่แล้วเนียนเนียนอยู่ แล้วถ้าใครปรับภาพเป็นผมเนี่ยอันนี้ภาพต่ำนะ ยังมองยังมองยากค่ะเนี่ยถ้าภาพสวยๆไม่ต้องพูดถึงเลยแบบว่า มองมองยากคนอยู่ในน้ำ ว่าผมเจอทางรอดผมแล้วทุกคน เอาอันนี้จริงๆนะนี่จริงๆนะนี่เจอทางรอดละ เฮ้ยแต่ มาไอสัตว์ อันดับไม่ดีให้มันรู้กันไปมาพนม ไอไอด้วยนะครับ บอกเลยว่า การันตีอะตายยากนะครับ ตอนนี้หมุนข้างในเนี่ยมันก็แบบเออเห็นผมยากนะครับ ลุ้นวงไว้ขอขอวงอยู่ตรงนี้แบบขอแบบอยู่ในวงท้ายอะไรเงี้ยนะครับ ฮะ กูพร้อมสุดๆเอ้าไอเฮียตีเก่ากูไปแล้วเหรอไอห้าหกอ่ะโอ้ไอหนุ่มเอ้ย อันนี้เน้นทำรอบดิไม่ได้เน้นนานไม่ได้เน้นอันดับเยอะดิ แม่งมาเร็วไปเร็วตลอดเลยนะครับ ตายละ รอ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  ใครหลงเข้ามาเก็บของแล้วมึงตายหาตายหง เดี๋ยวของไปล่อดีวะเออของไปล่อดีกว่า เนี่ยล่อซื้อนะครับ แม่งมาก็ซัดแม่งเลยอะ ตอบต่อ ตอบอย่างนี้ก็ว่าเจี๊ยบสิครับ โอ้โหที่นอกวงไปละ อะไรถือว่าก็ ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ยาดรอปอีก ตอนนี้กลัวมากเลยกลัวคนจะมองจากทางไหนเราไม่รู้ว่า ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเสียงก็มีแต่เสียงน้ำอะ ผมบีบละ กาไนท์ วันนี้ขอ เอ็ม ไอ แล้วกันเล่นสกามาหลายคลิปแล้วนะครับ ไปไอ้เหี้ยว่ายน้ำลีลาชายไป ปั๊มพกน้ำเนี่ยเอาทุกคนประหยัด ข้างหน้าเป็นเมือง เมืองสารปนเปื้อนลิง อ้าวแดกผิด <laughs> ต้องเกณฑ์นี้อันนี้บวกทีละห้าอันนี้บวกทีละสิบเกณฑ์นี้โอเค กินผิดอันครับโทษที ก็จะเหลือเชื่อ ผมพูดไว้ว่าอะไรนะเมืองนี้ไม่น่ามีผมคนเดียว มันมีผมคนเดียวว่ะ ไม่รู้ว่ามีผมคนเดียวหรือว่าไอ้คนอื่นเนี่ยมันออกกันไปหมดแล้วนะครับ เออแต่อาจจะมีคนเดียวก็ได้ว่ะ แปลกเว้ยแปลกแปลก แม่งมาคนเดียวด้วยแล้วแม่งสุ่มให้เกิดเมืองโคตรใหญ่นะครับใครก็ฟาร์มไม่หมดอ่ะถ้าคนเดียวอ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าไม่รู้ว่าแม่ง <laughs> แม่งกูตินประชดแบบว่าสุ่มให้เกิดคนเดียวจริงๆหรือเปล่าเมื่อกี้หรือว่าแบบ ฟาร์มแล้วออกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าคนเดียวนี่แปลกมากแล้วจุดเกิดเนี่ยสุ่มจริงๆแบบไอ้เหี้ยเน้นสุ่มจริงๆไปครับ ออกไปหาน้ำหาข้าวหาปลาได้ไหมหายงหายาได้นะเออไอ้เหี้ยตอนนี้คือ ยาน้อยมากอะ ดี เอ็กซ์ drop คุ้มจัด ยานี้ drop ดีอยู่ เอาอาหารมีไหม ข้าวข้าวสารอาหารแห้งมีไหม เฮ้ยเอาเอส drop เอาเวทได้แล้วกันนะครับ เคลียร์ผีได้ปะวะ ผมมานั่งเคลียร์ผีได้ไหม ไม่ไม่ไม่เป็นเสียงอะทุกคนต้องต่อยเอาทุกคนมา จะคุ้มยาไหมโอ้โหมันไม่คุ้มยามัน ไม่ต้องเคลียร์ว่ะขออนุญาตเคลียร์นะครับเพื่อจะเอาของ ถ้าจะตายก็ตายอะแม่ง อยาก อยากได้ทรัพยากรมากกว่านี้ครับขออนุญาตเคลียร์ จะมีละหลังนี้สบายละ ข้างหน้าดักกูเรียบร้อยตายอ่ะเดี๋ยวจะจำลองเหตุการณ์ไว้ก่อนเผื่อแม่งดักนะครับ มึงมา ไม่ drop ของให้กูด้วย เฮียทำตัวมีประโยชน์เลย <laughs> แม่ง ไม่ drop ของนะครับ มาตอนนี้คือของใช้คำว่าพร้อมไฟประมาณไฟครึ่งไฟสองไฟอะ ที่จะขาดหลักๆก็จะเป็นยานะครับ ยาแล้วก็น้ำยาเกาะแค่นั้นปะที่เหลือครบแล้วนะครับมีมีดมีอะไรพร้อมแล้วนะครับ กระสุนก็เพียงพอละ ขวานแรงอะไรวะสี่สิบสามสิบขวานดีรออะไรอะ ขวานฟ้าหน้าดำ นี่ มันขึ้นได้ใช่ไหม วี airdrop ลง หูทำเลผมมันโคตรสวยถ้าเป็นวงสุดท้ายนี่โคตรจะดีเลยนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นนะถ้าเป็น ดูดิ มันจะมีใครสูงกว่ากูอีกวะตอนนี้ใน map อะตอนนี้กูถามจริงเนี่ยเอเวอเรสต์อะ เฮียคนอื่นเขาปีนกันไปตายตั้งกี่คนละนี่กูปีนไม่ตายด้วยในชีวิตจริงอะ <laughs> เอาคนดูก็บอกไอ้เฮียที่บ้าเอาชีวิตจริงมาเทียบกับเกม ขออนุญาตส่องหาอ่ากล้องส่องคนนะครับ มันจะโหลดคนมาวะหรือโหลดแค่ผี ผมมันต้องโหลดเว้ยมันจะไม่เห็นผีแต่มันเห็นคนเว้ย หรือไม่เห็นวะ เพราะถ้ามันเห็นเนี่ยคือตอนนี้ไม่เห็นคนเลยครับเมืองนี้เคลียร์ แต่ถ้าไม่เห็นก็จะแหละเอออาจจะมีคน แต่ปกติมันโหลดนะไกลแค่ไหนก็ต้องโหลดคนเว้ย แต่ถ้าถ้าตอนอย่างนั้นนะเออไม่เห็นไม่แปลกแต่อย่างเงี้ยนี่ไง มาโหลดคนไม่โหลดผีจริงด้วยนะครับเจอตัวนี้คนนึงนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเห็นผมเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ผมเห็นมัน แค่นั้นพอ มาไว้ผมจะได้ดักไล่มัน มันจะเก็บของอยู่เลย ไม่น่าเห็นผมเลยทุกคน จะมาทางนี้ มันอยู่ตรงสังกะสีอยู่ มันต้องเข้าวงใช่ไหมผมดักตรงนี้ดีกว่า ปืนตะปุไอ้ปืนสว่านเฮีย อ่ะสกิลหนึ่งว่ายิว อย่าให้ผิดหวังยิว ถ้าแม่งอ้อมไปสุดขอบก็น่าจะไม่ได้นะครับ ถ้ามันอ้อมไปข้างหน้าสุดก็ไม่ได้แล้วอาจจะเห็นผมด้วยผมจะตายเองนะครับต้องวัดใจแล้วนะอ่ะ ผมซื้อว่ามันจะมาทางนี้เว้ย ไม่มาเหรอ มาละเป็นตีเลยเฮีย ต้องปล่อยไว้เฮีย มุมผมเฮียจัดผมดักคิดว่ามีคนเดียวไม่ใช่หรอก แต่มันคิดว่าน่าจะไม่ไม่ระแวงหลังทุกคน เขาไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า ถ้าผมอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้สกิลเลยเว้ย เพราะนิวซีมันยิงยากครับอย่าลืม แม่งไปละมันไม่สนใจแม่งเข้าวง ถ้าหันกลับมากูตายร้อยทั้งร้อยนะครับเย้ยไม่ได้เลยพลาดเพียงเดียวถ้าผมมาเอามารีบมาดักทางนี้นะ กลัวมันจะมาถึงก่อนไงเลยไม่ได้มาดักก่อนแม่งสึกมาก่อน เอาเว้ย เอาเขาหน่อย มาสองคนอุ้ยมันยิงใส่อะนี่ใช่ไหม เห็นไหมครับทุกคน ผมจะเป็นเหยื่อที่แบบเลือดเย็นและใจเย็นนะฮะเราจะไม่ต้องรีบทุกคนเพราะว่าข้างหลังเราไม่มีใครละ มีแค่ข้างหน้าที่เป็นมัน และสองคนนี้ก็แบบว่า ฟาร์มแบบไม่ระแวงหลังไม่ระแวงอะไรเลยก็ เหยื่อชั้นดีครับโอชะ ตัวละครเดียวกันด้วยปรับสีเหมือนกันด้วยนะประเด็น ไม่ดักกูใช่ไหม ไม่น่าดัก ถ้าดักกูก็ตายอะแลกกันไปเลยทุกคน ตอนนี้สิบสี่คนแล้วนะครับเหลือไม่เยอะละ ทำเลโคตรดีไปถึงผมเนี่ยมันลอยหลังไอ้คนสองคนนี้โคตรดีแต่เราทุกคนเพราะคนมันเหลือสิบสี่คนไงให้มันยิงกันเองไปก่อนนะครับ มันเอาละครับ หนุ่มโคราชแล้วนะฮะจังหวะนี้ มีใครสะกดรอยตูกูอีกไหมเนี่ยเฮีย สะกดไปสะกดมานี่ ตามตูดนี่ อ้อมขวาจ้า มันมันมันสนใจแต่เมืองเว้ย มันอ้อมขวาขึ้นขวาแสดงว่าไอ้ตัวที่มันยิงด้วยไม่ได้อยู่ในเมืองดิ อยู่ทางซ้ายแน่เลยเราอ้อมอ้อมขวาให้สุดเลยครับ ไปเจอตี้เออผมจะโหผมจะสะกดรอยมันอย่างเดียวไม่ได้ว่าจะลองขวาอาจจะมีคนอยู่ขวาเว้ยทุกคนเนี่ยตรงไหนแถวเนี้ยเออ ตอนนี้ผมต้องปล่อยไอ้พวกนั้นไปก่อนวะต้องโฟกัสข้างหน้าก่อนวะไอ้เหี้ย มีคนดักก็ตายฮะตายหกฟรีเลย ผมว่าการเดินตามตูดมันก็ดีนะเว้ยหมายถึงว่าให้มันรับกระสุนรับอะไรก่อนถ้ามันมีอะไรอะนะครับ เผื่อมันจะชนะให้อาจจะชนะไฟด้วยนะครับ มาเลี้ยวกลับเลย ไปนู่นแล้วเหรอ เฮ้ยเร็วจัด เอาละครับวันนี้ชนแล้วนะครับผมตีไอ้แก่นะครับไอ้แก่ชนะหรือเปล่าไปดูครับผมดูครับผมว่าใครชนะนะฮะ แต่บอกเลยว่ามีคนตายนะครับ ต้องมารอดูอีกทีในวงผมขอเข้าวงก่อนดีกว่าทุกคนทั้งนั้นอะตามไม่ทันละตอนแรกว่าจะกดรอยตามแม่งแล้วรอเออรอจงรอแจมเฮียไปนู่นแล้วนะครับไวจัด แต่บอกเลยว่ามีคนตายไปหนึ่งคิวนะครับแสดงว่ายังไม่หมดตี้นะฮะต้องมีคนรี regroup กันแน่นอน หรือไม่ก็ชุบกันแล้วก็มี snipe แน่นอนตอนนั้น ยิงใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอะ โอเคไม่ใช่กูรอด เดอะบอยผมไม่ใช่บอยซีเฮใช่ไหม เดอะบอยซี เฮียดับเบิล สมาแม่งเอ้ย ยากละชีวิตกูแต่ดับผมว่าดับดีแน่นอนรอบนี้ดีแล้วครับแน่นอน top ห้าหัว top สามก็เบอร์ที่หนึ่งอุ้ยอันนี้หวังสูงไหมนะ ขอ ดี เอ็กซ์ ให้พ่อหน่อยลูก ดี เอ็กซ์ พ่อมึงสีเหลืองเหรอวะไอสัตว์ ตอบยังงี้ ไม่เป็นต้องรีบครับเพราะว่าเราอยู่ในวงนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้มันโคตรดีนะเว้ย แต่มันจะไม่ดีตรงซ้ายข้างหน้ามันดักผมไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่ ไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่ มันเห็นผมแล้วทุกคนแต่ผมก็ผมว่าทำไมผมได้เปรียบกว่าเว้ยเดี๋ยวผมบีบมันวงแรงแรงก็ได้ประเด็นคือวงแรงนะครับนอกจากมันจะอ้อมมาซ้ายสุดเนี่ยแล้วไม่ให้ผมเห็นนะตอนนี้กูเห็นมันเอ้าไอ้แก่ชนะนี่สรุปเมื่อกี้ไอ้แก่ฆ่าไปหนึ่งคนคือฆ่าคนอื่นไปนะครับ เอ้าไอ้แก่ชนะ จะหมาหมูนี่เรียกหมาหมูเนี่ยนี่ มันเห็นผมเอ้ามันไม่เห็นผมเหรอนึกว่าเห็น มันไม่เห็นผม โอ้โหยิ่งก็ดูว่ามึงเห็นกูแล้ว ชิลดิก็ชิลดิครับ ฮาฟู มาแล้วครับฟู ครับฟู ตายซะมึงอะ เออ ผี ตายซะบงแดกมึงตายซะ ใส่สุดล้อนะมันยังไม่ตายนะฮะ เหลือเจ็ดคนนะครับมันตายยังวะ มันยังไม่ขึ้นว่าตายคือยังไม่ตายปั๊มยาสู้อยู่ใช่ปะหรืออ้อมมาไหนละ อ้อมได้แค่ขวา อันนี้ผมอยากรู้มันตายหรือยังวะถ้ามันตายมันต้องขึ้นโชว์ใช่ไหมถ้าแบบวงแดกอะใช่ไหม อันนี้ยังไม่ขึ้นก็แปลว่ายังไม่ตาย สำเร็จกูสวยมาก อ้อมมาไหนครับอะ เป็นไปได้ไม่อยากจะยิงเลยไม่เปิดจุดแล้วมันเปิดจริงด้วยไอ้เหี้ย หรือแค่มันผมกระตี้นั้นปะเนี่ยงั้นผมจะพยายาม ปั๊มยาโดบยาสู้แล้วก็ยิงตัวหลังนะครับ คุยเอ้ยอะไรมันปิงเหรอ คือเสียงปืนมันมาแล้วเว้ยทุกคนแล้วกระสุนมาถึงโคตรช้าเลยอะปิงเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยที่สี่กูว่าแล้ว แสดงว่าน่าจะเหลือแค่ตีนั้นสี่คนแล้วก็ผมแล้วก็ไอ้เหี้ยเนี่ยสี่คนครบละก็เนี่ยคือเหลือไอ้ผมไก่คนนั้นอะ แล้วก็เออมันมีสามมันมีสี่แล้วก็ตีเศษอีกสามตีนะครับ เมื่อกี้ที่ผมว่าผมไม่รอดแล้วทุกคนผมเลยจะอ้อมแบบไอ้ที่แก่เนี่ยไอ้ที่ที่อยู่ศพผมเนี่ยผมจะตัดมันหนึ่งคนเว้ยเพราะอย่างเงี้ยผมว่า <tsk> ไม่น่าเลยไหวเฮ้ยก็ <laughs> พูดอะไรเป็นอย่างนั้นหมดเลยผมบอกเลยว่าเลยนะผมดักมันชิวๆคิดว่าไอ้ตี้สไนเนี่ยไม่น่าอ้อมมากูหรอกและแม่งมาจริงไอ้เหี้ย บอกเลยเกือบละกูเกือบ top สามแล้วแม่งจะอ้อมไปเอาไอ้แก่แล้วเมื่อกี้นะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับโอเคก็ถือว่ารอบสองก็ดีกว่ารอบแรกเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหได้แรงอกนะครับมันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยนะครับไปละ ขอบคุณครับ